จีวรพระเนี่ยโยมก็เคยเห็นอยู่ว่าผืนใหญ่ขนาดไหน แล้วต้องตัด แล้วก็มาเย็บมาต่อกันจนกลายเป็นจีวรเนี่ย ไม่ใช่กิจที่พระรูปหนึ่งรูปใดจะทำให้สำเร็จได้ง่าย เพราะฉะนั้นความสามัคคีของสงฆ์จึงเกิดขึ้น สามัคคีในการ ทำผ้านี่แหละ จากผ้าขาวหรือผ้ามีสีอะไรก็ตาม ต้องมาทำให้กลายเป็นจีวร ให้สำเร็จเสร็จทันวันนั้น ก่อนอรุณขึ้น ในการนับวันของพระนับอรุณขึ้นเป็นที่สุด นับอรุณขึ้นเป็นวันใหม่ เพราะฉะนั้นต้องทำให้เสร็จก่อนอรุณขึ้น กสิณกฐินนั้นจึงเป็นอันกราน พอพระรูปหนึ่งกรานกฐินนั้นแล้ว สงฆ์มอบให้แก่รูปหนึ่งแล้ว รูปนั้นกรานกฐินแล้ว รูปที่เหลือทั้งหมด จะได้อานิสงส์ จะได้ผลของการเสียสละนั้น ก็คือขยายเวลา ในการแสวงหาแสวงหาผ้าสำหรับตนไปอีกสี่เดือนเลยโยม ได้เวลาเพิ่ม พระภิกษุสงฆ์เนี่ย ใช่ว่าจะ เปลี่ยนจีวรใหม่กันบ่อยๆ เราไม่ค่อยมีความนิยมแบบนั้น ถึงปัจจุบันมีจีวรมีผ้าเหลือใช้มากมาย แต่พระภิกษุสงฆ์ ก็ยังคงรักษาคง มัธยัสถ์ในการใช้ผ้าอยู่เหมือนเดิม ถ้ามันไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆ ผ้าไม่ขาดไม่ทะลุไม่เสียสี ไม่มีเหตุเป็นไปกับผืนเดิม เขาไม่นิยมเปลี่ยนกันหรอกโยม ญาติโยมทั้งหลายมีเสื้อผ้ากันในตู้เสื้อผ้าในราวแขวนผ้ากันคนละเป็นสิบเป็นร้อยชุด แต่พระภิกษุสงฆ์เนี่ย จีวรผืนเดียว สังฆาฏิผืนเดียว สบงอาจจะมากหน่อยเอาไว้ผัดเปลี่ยนอาบน้ำ ใช้มาปีหนึ่ง ใช้มาสองปี ความขาดความเสียสี ความหมองอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น มันก็เลยมีการถวายผ้าของญาติโยม มา ร่วมกันทำกฐินแบบนี้ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัส อนุเคราะห์ญาติโยมด้วย ไม่ใช่แค่อนุเคราะห์แค่ภิกษุอย่างเดียวเท่านั้น อนุเคราะห์ไปถึงญาติโยม เพราะว่า พระหาผ้าเองได้ แต่เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าโยมที่ฉลาด อุบาสกอุบาสิกาที่ฉลาดรู้ ว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติกฐินขึ้นแล้ว ก็ขวนขวาย ในการที่จะถวายผ้านั้นให้ความสะดวกสบายแก่ภิกษุ ให้ถูกต้องตามพุทธบัญญัติ บุญก็เกิดขึ้นแก่โยมแล้ว ความสุขกายสบายใจก็เกิดขึ้นแก่โยม ญาติโยมทั้งหลายพอได้เห็น ถ้าพระใช้ผ้าใหม่ ผ้าผืนที่ตนเองถวายไปเนี่ย ความสุขใจก็บังเกิดขึ้น ว่าเราได้สร้างธงชัยไว้ในศาสนา เราได้ อนุเคราะห์เพิ่มความสะดวกสบายให้แก่พระภิกษุที่เราเคารพนับถือแล้ว ความสุขอันนี้แหละ มันก็คือบุญอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น จึงอยากให้โยม ระลึกนึกถึงความสุขนี้บ่อยๆ เพราะว่าการทำบุญนั้น ไม่ใช่ว่าเราทำแล้ว เราก็ลืมทิ้งมันไป ไอการระลึกถึงบุญที่เคยทำนี่แหละ ความสุขมันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ระลึกว่าโอ้ตอนนั้นเราทำดีตอนนั้นเราพูดดีตอนนั้นเราได้ถวายทานที่ดี ทานของเราสำเร็จ แล้วระลึกถึงมันบ่อยๆความสุข จะเกิดขึ้นไม่มีจบไม่มีสิ้น อันนี้พูดถึงฝ่ายวินัยแล้วฝ่ายของพระแล้ว ต่อไป มาพูดถึงฝ่ายของญาติโยมบ้าง อย่างที่รู้กันว่ากฐินแม้จะสำเร็จด้วยผ้าผืนเดียวก็จริง แต่ในปัจจุบันวัดวาอารามต่างๆในการดำเนินกิจการกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ มันเกี่ยวข้องกับปัจจัย เกี่ยวข้องกับชนหมู่มากเกี่ยวข้องกับการต้อนรับขับสู้ เพราะฉะนั้น เงินปัจจัยต่างๆที่ถวายมานี่แหละ จะเป็นตัวขับเคลื่อนวัดวาอาราม ให้สามารถทำกิจกรรมต่อไปได้ ปัจจุบันค่าน้ำค่าไฟ ค่าสถานที่ค่าน้ำมันอะไรต่างๆพระก็ต้องจ่ายเองเกือบหมดเพราะฉะนั้นการจะไม่ ไม่ยกปัจจัยขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วยเลยเนี่ย มันจะเป็นความลำบากซะ มากยิ่งขึ้น อย่าง วัดหน้าสตน ของเราเนี่ย โยมจะได้เห็นว่า มีการพัฒนาการ บางคน ปีหนึ่งเวลาทอดกฐินก็ได้กลับมาดูมาชมวัดรอบหนึ่ง ก็จะได้เห็นถึงการพัฒนาการการก่อสร้าง การประดับประดาต่างๆอันนี้แหละ เป็นสิ่งที่เกิดจากปัจจัยที่โยมมาถวาย วัดบ้านนอกแบบนี้ วัดเล็กๆขนาดนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของโยม วัดไม่ได้เป็นของเจ้าอาวาส วัดไม่ได้เป็นของพระ เจ้าอาวาสก็ดีพระก็ดี แค่มาหยิบยืมใช้สอยชั่วระยะเวลาหนึ่ง ต้องรับภาระหน้าที่ดูแล แต่จริงๆแล้ว วัด เป็นสาธารณสมบัติ เป็น สมบัติของญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ใครจะดูแลรักษาสมบัติของเราได้ดีกว่าตัวเราเองล่ะ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ของญาติโยมที่จะรักษาวัดให้อยู่ต่อไปได้เนิ่นนาน อาตมาได้ยินมาว่า เงินในการทอดกฐินครั้งนี้ จะเอาไปสร้าง พระ พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ถือเป็นการ หยั่งพระศาสนาลง ประกาศว่า พระพุทธเจ้าก็มาประทับอยู่ที่นี้แล้ว ชาวนาสตน มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่ใกล้ๆ การประดิษฐาน พระศาสนาไว้ จะมั่นคงถาวรไปอีกเป็นร้อยปีพันปี จะแสดงให้ อนุชนรุ่นหลัง หลายร้อยปีสืบไปว่าที่ตรงนี้ เคยมีพระพุทธศาสนาอยู่ เราไม่รู้หรอกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย ศาสนาพุทธจะเลือนหายไปจากประเทศไทยหรือเปล่า แต่ต่อไปหากมีการขุดค้นขึ้นมา มีการสำรวจขึ้นมา อาจจะเหลือหลักฐานความมีอยู่ของศาสนาพุทธไว้ได้ ก็พระเจดีย์นี้นี่แหละ ก็พระพุทธรูปนี้นี่แหละที่จะเป็นหลักฐานชั้นดี บุญในการ สร้าง นับไม่ถ้วนเลยโยม ถึงเราจะไม่ได้ มอบปัจจัยไม่ได้มี เงินมากมายขนาดนั้น เราลงลงแรงไปก็ได้ พอเจดีย์สร้างเสร็จเรามาปัดกวาดเรามาเช็ดถู เรามาทำเหมือนกับว่า เรามาปฏิบัติ บำรุงพระพุทธเจ้า หยิบผ้าขึ้นติดมือมาผืนหนึ่งเราคิดว่าวันนี้เราจะ ดูแลพระพุทธเจ้าเอาผ้าผืนนั้นไปเช็ดที่ลานเจดีย์ เอาไม้กวาดมากวาดที่ลานเจดีย์ ถือเป็นบุญนับอนันต์เชียวโยม เพราะฉะนั้นในกฐินวันนี้เนี่ย ปัจจัยทั้งหลายก็จะได้นำมาประดิษฐานพระพุทธเจ้าไว้ที่หน้าสตนแห่งนี้ มานำพระพุทธเจ้ามาไว้ใกล้ๆเรา เป็นเหตุ ให้เกิดบุญต่อไปอีกนับไม่ถ้วน วันนี้ก็ ต้องนับถือญาติโยมทั้งหลายว่า ทนลำบากกันมา ก็ด้วยสภาพหน้าฝนฝนตกแบบนี้ ก็ยังมีเรี่ยวแรงมีกระจิตกระใจ ไม่ทอดทิ้งวัดวาอารามไม่ทอดทิ้งพระภิกษุไม่ทอดทิ้งพระศาสนา มาขวนขวายมา ลงแรงกายแรงใจกัน ช่วยให้วัดอยู่ได้ ช่วยให้ศาสนาสืบต่อไปได้ อาตมา เชื่อว่าไม่มีใคร สามารถที่จะนับบุญนี้ได้ ว่ามีประมาณเท่าไหน บุญทั้งหลาย ในกิจการใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าไม่เคยพรรณนาไว้เลยว่านับได้หนึ่งสองสามสี่จนถึงล้าน พระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าน้ำในมหาสมุทร เอามาเปรียบเทียบกันก็ยังไม่ถึงค่าของบุญนั้น เพราะฉะนั้นให้โยมดีใจไว้เถิดว่า เราได้มาทำการใหญ่ไว้แล้ว เราได้มาสร้างพระศาสนาไว้แล้ว ได้มาประดิษฐานพระศาสนาไว้แล้ว ได้มาอนุเคราะห์ ภิกษุช่วยเหลือเจ้าอาวาสไว้แล้ว บุญครั้งนี้ เชื่อว่า จะช่วยอำนวยผลให้ญาติโยมได้สมปรารถนา ในหลายๆเรื่องได้ วันนี้ก็ไม่ไม่อยากจะพูดมากเพราะเดี๋ยวจะฝนฟ้า ตก ลำบากต่อการเดินทางกลับอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาจบลงแค่นี้ก็แล้วกัน ในท้ายที่
จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถบัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสมบัติสุมโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินัตภารกิจนี้ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าหากว่าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จงให้สัทธาสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมๆกันเถิดสาธุ
สา ธุ